ดอกหมุนนะครับท่านผู้ชมแต่เวลาเจาะเนี่ย ไม่ได้ละท่านผู้ชมเห็นไหม มันไม่มีแรงหมุนแล้วท่านผู้ชมนี่ เห็นไหม สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเช็คซ่อมสว่านแบตเตอรี่นะครับท่านผู้ชมซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นเครื่องตัวสีเหลืองรุ่นนี้นะท่านผู้ชม คือประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเช็คอาการเสียกันก่อนนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหม ก็ยังใช้งานได้นะครับกดทำงานปกตินะครับ นี่ เดี๋ยวมาลองดูครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาทำการ เช็คอาการเสียกันก่อนนะครับซึ่งสว่านรุ่นนี้ท่านผู้ชมมันก็จะมีโหมดในการปรับนะครับขันสกรูเจาะแล้วก็นี่โหมดกระแทกด้วยท่านผู้ชมนะครับผมปรับมาที่โหมดเจาะนะนี่นะครับท่านผู้ชม จะทำการนี่ใส่ดอกสว่านแล้ว แล้วก็ผมจะเทสนะครับโดยการเจาะเหล็กตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะ นี่ เจาะได้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ คือ เจาะไปสักพักหนึ่งครับมันชอบรูดนะครับดอกมันจะหลุดเองเห็นไหมท่านผู้ชม นะครับดอกมันจะหลุดละ เราต้องทำการใส่ดอกใหม่ นะครับใส่ดอกใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเจาะใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ เมื่อทำการเจาะใหม่นะครับท่านผู้ชมดูนะ เห็นไหม นี่ ดอกหมุนนะครับท่านผู้ชมแต่เวลาเจาะเนี่ย ไม่ได้ละท่านผู้ชมเห็นไหม มันไม่มีแรงหมุนแล้วท่านผู้ชมนี่ เห็นไหม นี่ อันตรายนะครับตรงนี้ เห็นไหม ใช้มือจับเบาๆนะท่านผู้ชมนะใช้มือจับเบาๆนะครับนี่ ใช้มือจับเบาๆนี่คือสว่านมันไม่มีแรงเลยท่านผู้ชม เห็นไหม อาการเสียประมาณนี้ซึ่งตรงนี้นะผมก็เดาว่า ชุดเฟืองด้านในนะอาจจะมีปัญหาอาจจะหลุดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เท่าที่สังเกตนะครับท่านผู้ชม ที่ผมสังเกตดูนะท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับ ตรงปรับ สปีดด้านบนนะครับปกติเนี่ยถ้ามันตรงล็อกนะมันจะเจาะได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนี่เวลาเจาะไปสักพักหนึ่งตำแหน่งนี้มันจะเลื่อนท่านผู้ชมสังเกตเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย มันจะเลื่อนลงมาประมาณนี้นะครับทำให้ ชุดเฟืองด้านในนะครับมันไม่ลงล็อกกันนะครับเนี่ยนะ แล้วก็ปรับมา speed 2นะครับตรงเนี้ย เนี่ยเลื่อนลงมาไม่สุดด้วยท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะนี่เลื่อนไปด้านหน้าสุดได้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการแกะเช็คด้านในดูนะครับว่าเนี่ยไอตัวปรับตรงนี้มันมีปัญหาอะไรครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเริ่มทำการแกะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมใช้ นี่นะครับสว่านแบตตัวนี้นะครับถอดเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ดอกใหญ่ไปหน่อยนะครับเข้าตรงนี้ไม่ได้ นี่นะครับก็เป็นดอกเล็กแล้วนะครับนี่นะ ขันเลยท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชมเมื่อเราทำการถอดน็อตทั้ง8ตัวออกแล้วนะครับนี่ ก็แกะฝาครอบออกเลยท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับในการถอดอย่าเพิ่งถอดแบบว่านะครับค่อยๆถอดออกนั่นเองเพราะบางครั้งมาอาจจะมีพวกชุดเฟืองชุดอะไรเนี่ย นะครับ นี่ค่อยๆงัดนะครับท่านผู้ชมออกทีละหน่อยนะครับไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆนะครับนี่ เมื่อถอดฝาครอบออกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรฝาครอบ เรามาดูนะครับท่านผู้ชม ก็ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยถอดนะครับก็อาจจะถ่ายรูปไว้ทุกช็อตนะเพื่อป้องกันการลืมนะครับ นี่ตรงนี้นะที่มันปรับไม่ไปเลยท่านผู้ชมนะครับนี่นะนี่ นะครับ ปรับมาด้านหน้าด้านหลังเนี่ยนะครับบางทีมันไม่สุดนี่เห็นไหมท่านผู้ชมนะครับมันเลื่อนไปไม่สุด เดี๋ยวผมต้องถอดไอ้ชุดเฟืองตรงนี้ออกมานะครับว่า มันเป็นยังไง ค่อยๆยกออกมาเลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับท่านผู้ชมมันตรงนี้เป็น เห็นไหมหลุดไปเลยท่านผู้ชม นะครับก็ต้องเก็บสปริงไว้ให้ดีนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะหลุดออกแล้วเป็นสปริงนะด้านออก นี่สปริงนะครับสปริงหลุดนะครับ ก็เอาออกมาเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ ตรงนี้มันเป็นมอเตอร์นะครับแล้วก็นี่คือชุดเฟืองแล้วก็นี่เป็นชุดหัวสว่านนะครับเนี่ยนะ หัวสว่าน ถอดออกได้ไหม ลองดูก่อน นี่ ชุดมอเตอร์นะครับ ชุดมอเตอร์ตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามอเตอร์มันหมุนปกติดีนะครับแต่ว่า ปัญหาก็คือชุดเฟืองตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมนี่ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นชุดเฟืองที่ต่อกับหัวสว่านนะครับท่านผู้ชมนี่นะ ถ้าผมลองหมุนตรงนี้นะท่านผู้ชมนะหมุนตรงนี้นะสังเกตนี่ไหมเฟืองด้านในมันจะหมุนตามนั่นเองนะครับก็คือเป็นชุดทดเฟืองนั่นเองท่านผู้ชม ไหมก็ประมาณนี้ นี่แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวปรับนะครับนี่ ปรับ speed 1 speed 2นั่นเองนะครับนี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ถ้าผมปรับเนี่ยอันนี้นะครับ นี่เฟืองหมุนละอันนี้คือถ้าเรามือล็อกนะครับมันจะหมุนไม่ได้ท่านผู้ชมนะครับแต่ถ้าเราปรับมาไม่สุดนี่ถ้าอยู่ตำแหน่งประมาณตรงกลางเนี่ย นะครับสังเกตนะเฟืองหมุนนะแล้วผมใช้มือล็อกเห็นไหมมันหมุนได้นะครับแต่ว่าเฟืองตรงนี้มันไม่ต่อถึงมอเตอร์นั่นเองเนี่ยเอามือล็อกไว้ก็ หยุดละ นี่ เอามือล็อกไว้ปุ๊บนี่ก็หมุนฟรีไปเลยเพราะว่าตรงนี้มันปรับไม่สุดนั่นเองท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกนะท่านผู้ชม เอาแผ่นฝาครอบตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะมี เป็นกลมๆเนี่ยมันจะปลดล็อกก่อนนะครับ ลองแกะออกก่อนนะท่านผู้ชม นี่ เมื่อแกะออกแล้วนะครับชุดเฟืองมันจะเป็นประมาณนี้เห็นไหม นี่ ถ้าดันไม่สุดตัวนี้ฟรีไปละเห็นไหมท่านผู้ชม มันจะฟรีเนี่ย ถ้าดันไม่สุดนะถ้าดึงมาสุดปุ๊บเนี่ย ไม่ไปละ เดี๋ยวผมจะลองเอาชุดเฟือง ตัวใหญ่นี้ออกด้วยนะครับ เทสดูก่อน ตรงนี้ต้องระวังนะครับ เอาออกนะครับนี่ท่านผู้ชม ต้องจำให้ดีนะครับเมื่อถอดออก ก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมดูนะ ดูว่าตัวนี้มันคืออะไรนี่ เป็นตัวปรับ นะครับ ผมลองปรับตัวนี้มันก็ ปรับได้นะครับ ปรับเข้าได้อยู่แต่ว่ารู้สึกว่าตัวนี้มันจะหลวมๆนี่ท่านผู้ชมนี่นะ ตัวเนี้ย เป้าตัวนี้มันเหมือนจะ มันจะอ่อนไปหน่อยนึง ถ้าเรากดตัวนี้มันจะไม่ไปท่านผู้ชม นะครับต้องแบบว่าเกรงมือนะครับเนี่ยให้มัน อยู่ในระนาบเดียวกันนี่มันจะหมุนได้มันจะปรับได้แต่ถ้าใช้มือกดเนี่ยเห็นไหม มันเหมือนตัวเนี้ยนะครับไอ้ตัวเนี้ย เวลากดแล้วมันไม่ balance นะครับแรงกดอ่ะ มันโดนกดไปลงไปด้านล่างเห็นไหมผมดันอย่างเงี้ยไม่ค่อยขึ้น เนี่ย ดันอย่างนี้ไม่ค่อยมานะครับผมแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยดันขึ้นอ่ะดึงขึ้นอย่างเงี้ย ปรับได้เห็นไหม ก็ชุดเฟืองตัวนี้ก็ไม่มีอะไร ลองออกมาครับใส่เหมือนเดิม ตรงนี้ก็ต้องจำด้วยนะท่านผู้ชมนะครับเวลา ถอดต้องระวังมาก นี่ ผมจะลองถอดออกมานะครับใช้ครีมดึงออกมา โอ้ ชุดใหญ่เลยนะท่านผู้ชมเนี่ยเฟือง2ชุดนะครับอย่าให้มันหล่นนะ ชุดนี้ออกมาละ ครับผมท่านผู้ชมหลังจากที่ผมลองเช็คชุดเฟืองตรงนี้แล้วนะครับชุดเฟืองตรงนี้ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวประกอบตรงนี้คืนไว้เหมือนเดิมนะครับเอาชุดนี้คืนไว้เหมือนเดิมนี่ ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ แล้วก็ ตัวนี้ใส่ไว้เหมือนเดิม ตรงนี้ก็ต้องใส่ให้ลงล็อกนะครับตรงตำแหน่งเดิมท่านผู้ชมมันมี จุดล็อกมันนั่นเองนะครับเบ้ามัน นี่ โอเคนะครับใส่เหมือนเดิมแล้วนะครับนี่ ก็เอาตัว นี่แผ่นเพจนะครับ เป็นเพจปิดนะครับใส่ไว้เหมือนเดิม แล้วก็หมุนให้ลงล็อกมันนะครับนี่นะมันจะเป็นใส่ตรงนี้แล้วก็หมุนไปทางขวามันจะเป็นล็อกของมัน นี่ คือถ้าดูลักษณะนะครับท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับผมคิดว่าไอ้ตัวปลอก ตัวนี้มันน่าจะสึกไป นี่นะครับเห็นไหมมันดิ้นแล้วก็ไอ้ตัวเพจ เนี่ย ความจริงมันน่าจะฟิตพอดีกว่านี้นะครับเวลาเราเลื่อนปรับมาเนี่ย ถ้า ไอ้ตัวเพจตัวนี้นะครับมันพอดีนะเนี่ย มันก็จะเลื่อนสุดนะครับแต่ว่าถ้าเนี่ยมันห่างไปมันมีโอกาสเวลาเรากดไปเนี่ย มันอาจจะไม่สุดนะครับ นี่ หรืออาจจะเป็นที่ปลอกตรงนี้นะครับเนี่ยชุดเฟืองตัวนี้มันอาจจะสึกไปเนื่องจาก ผ่านการใช้งานมานานนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเนี่ยนะ เนี่ยถ้าแบบนี้ปรับได้อยู่เนี่ยลื่นนะครับ ก็ไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับเนี่ยนะ แต่คิดว่าเนี่ยนะครับ นะ ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบของแต่ละยี่ห้อด้วยนั่นเองท่านผู้ชม นะครับ ตรงนี้ก็เจ้าของคงจะใช้มา นานพอสมควร นะครับก็อาจจะเกิดจากอายุการใช้งานแล้วล่ะ พอดูชุดเฟืองก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรตรงข้างในนะแต่จะเป็นชุดปรับตัวนี้แหละครับนี่ นะครับ โอเคนะ ก็เดี๋ยวผมจะลองประกอบคืนไว้เหมือนเดิมนะครับ แต่ที่ดูจากมอเตอร์นะครับท่านผู้ชม นี่ไอตัวล็อกมอเตอร์ตัวนี้นะครับเพจตัวนี้มันก็หลวมด้วยนะครับ ลองขันให้แน่นนะครับนี่เห็นไหม น็อตคือแบบแทบไม่ได้ ล็อกเลยนะครับ ขันให้แน่นนะครับ ก็แก้ไขจุดที่เราสามารถทำได้นั่นเองเพราะตรงนี้นะครับ มันเป็น ชุดกลไกนะครับที่ เกิดจาก เกี่ยวกับระบบการออกแบบนั่นเองท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เกิดจาก สภาพการใช้งานนะครับ ในตัวปรับนี้นะ นี่ ก็ลองประกอบแล้วก็เดี๋ยวลองเทสการใช้งานดูนะครับว่ามันจะ ดีขึ้นไหม นะครับหลังจากที่ขันน็อตล็อกมอเตอร์แล้วก็นี่นะครับ ถอดออกมาตัวนี้แล้วครับ เดี๋ยวประกอบเข้าไปเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ตรงสเปคมอเตอร์เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม สเปคของมอเตอร์นะครับ 16.8 โวลต์นะครับแสดงว่า มอเตอร์ตัวนี้นะครับใช้กระแสไฟฟ้าใช้แรงดันไฟฟ้าที่ 16.8 โวลต์กระแสตรงนั่นเองนะครับนี่นะ สำหรับมอเตอร์นี่ นะครับก็ใส่ให้ตรงล็อกเท่านั้นเอง นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ลงล็อก นี่ใส่ลงล็อกแล้วบิดนะครับนี่เข้าล็อกแล้วท่านผู้ชม นะครับ ก็ประกอบไว้เหมือนเดิม ตัวนี้มันจะอยู่ด้านบนนี่นะครับตัวปรับล็อกนะ นี่ อยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับตำแหน่งนะ เราก็จัดสายนี่นะครับมันจะเข้าร่องของมัน นี่ แล้วก็เอาสปริงใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับชุดสปริงที่มันหลุดไปนะครับมันจะอยู่ร่องตรงนี้ท่านผู้ชมก็สังเกตดูเอานะครับ นี่นะใส่เข้าไปเลย ใส่สปริงไปก่อนนะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับอย่าให้มันสปริงมันหลุดนะท่านผู้ชม เพราะสปริงมีโอกาสกระเด็นหลุดออกนะครับเนี่ยนะใส่เข้าไปแล้วก็ใช้มือล็อก นะครับนี่ หมุนเข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับเนี่ยนะ ตรงนี้มันจะเข้าล็อกของมันละนะครับ นี่จัดตำแหน่งสายแล้ว แล้วก็ฝาครอบนะครับท่านผู้ชม ฝาครอบนี้นะครับวางเลยนะครับ นี่ โอเคนะครับท่านผู้ชม นี่ ก็ตรงนี้ลงล็อกหมดแล้วนะครับนี่นะ ลงล็อกหมดแล้วนะครับก็ขันน็อตเลยท่านผู้ชมนะครับผม นะครับ นี่ก็ หนึ่งตัวก่อนนะครับล็อกกันนะครับผม นี่ ใส่น็อตตัวนะครับ นี่ ผมขันน็อตครบทุกตัวแล้วท่านผู้ชมนะครับ ก็ ตรงนี้นะมาลองปรับดูท่านผู้ชมนะครับลองปรับดูนะนี่ ท่านผู้ชม ก็ ปรับได้นะครับมันก็สุดนะครับท่านผู้ชมนี่นะสุดนะ นี่ นะครับ ไม่ติดล็อกละ ก็บางทีมันก็อาจจะติดขัดพอเราถอดมาเนี่ยนะครับ แล้วก็บางทีอาจจะเป็นที่ตัวเพจมอเตอร์นะครับที่ผมทำการขันน็อต ยึดให้มันแน่นนั่นเองนะครับเมื่อกี้นะเนี่ยเพราะว่าตรงนี้นะครับ ตรงชุดเฟืองอ่ะที่มันต่อกับ ตัวมอเตอร์นะครับ มันหลวมนั่นเองด้วยนะครับผมนี่นะ ก็ลองดูนี่นะครับผมก็จะลองเลยนะครับใส่แบตเลยนะครับนี่ใส่แบตแล้ว นี่ท่านผู้ชม ลองปรับดูนะครับ นี่เลื่อนสุดนะครับท่านผู้ชม นี่ ปรับนะครับ สุดนะครับท่านผู้ชมนี่นะ นี่ โอเคเลยนะครับ นี่ ลองแบตอีกก้อนหนึ่ง นี่ นะครับสังเกตนะครับ ปรับสุดเลยท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้ ก็ตรงนี้นะครับ ตรงแบตเตอรี่นะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมนะครับเลือกซื้อสว่านนะครับสว่านแบตนี้สเปคตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า บอกถึงสเปคของแบตเตอรี่หรือไม่อาจจะเป็นรุ่นนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเป็นสเปคของแบตเตอรี่นี่คงไม่ใช่นะ95 โวลต์นี่คงไม่ใช่นะครับเพราะว่า สังเกตตรงนี้นะครับ ลักษณะของแบตท่านผู้ชมด้านในนะครับ มันจะมีแบตเตอรี่18650นะครับประมาณ4ก้อนนะท่านผู้ชมแล้วก็แบตเตอรี่18650เนี่ย จะมีแรงดันอยู่ที่ประมาณ4โวลต์นะครับท่านผู้ชม 3.7 โวลต์เวลาชาร์จเต็มแล้วอ่ะ แรงดันก็จะอยู่ประมาณ 4.0 จนถึง 4.2 โวลต์นั่นเองนะครับ ก็นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ แกะน็อตดูนะครับนี่ขันสกรู4ตัวนะครับเพื่อเช็คดูแบตเตอรี่ด้านในนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับนี่เรามาดูกันท่านผู้ชมนะครับ แกะแบตเตอรี่ออกมานะครับ นี่ท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นชุดวงจรชุด driver มานั่นเองนะครับผมถอดมาดูนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ นี่ นะครับตรงนี้คือแบตเตอรี่18650นี่สเปคนะครับ ชื่อฐานนะครับ แบตเตอรี่18650ท่านผู้ชมอันนี้คือความจุของแบตเตอรี่นะครับ 1,800 มิลลิแอมป์ท่านผู้ชมเห็นไหมครับแล้วก็ลักษณะการต่อนี่คือว่า มันจะต่อเรียงกันนะครับเหมือนกับเอาแบตเตอรี่เนี่ยมาต่อเรียงเรียงเรียงกันเนี่ยนะครับจะได้แรงดันเพิ่มขึ้นซึ่งแบตเตอรี่ในแต่ละก้อนนะครับจะมีแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 3.7 โวลต์นะครับเวลาเราชาร์จแบตเตอรี่เต็มเนี่ย แบตเตอรี่18650จะมีแรงดันอยู่ที่ 4.0 จนถึง 4.2 โวลต์นะครับ และเมื่อรวมกันท่านผู้ชมนะครับ ผมคิดตามสเปคสูงสุดของแบตเตอรี่18650นะครับชาร์จเต็ม 4.2 โวลต์นะครับคูณ 4 ก็จะได้ 16.8 โวลต์ซึ่ง มันจะเท่ากับสเปคของมอเตอร์ตรงนี้เลยที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับที่ตอนแกะนะ 16.8 โวลต์นั่นเองนะครับเห็นไหมท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้ นะครับก็เดี๋ยวประกอบคืนไว้เหมือนเดิมนะครับ แกะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับว่าแบตเตอรี่นะครับมันเป็นอย่างไรนั่นเอง นี่ นะครับใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ เห็นนะ นี่ ขันน็อตไว้เหมือนเดิมท่านผู้ชม นี่นะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยท่านผู้ชมนี่นะครับเราก็ได้ดูไปแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ได้บอกถึงแรงดันไฟฟ้าของแบตเตอรี่ก็ได้นะครับอาจจะเป็นรุ่นอะไรของเขานี่แหละนะครับผมนี่ แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่นะครับก็ 16.8 โวลต์นะครับโดยประมาณผมจะทำการวัดแรงดันไฟฟ้าของแท่นชาร์จนะครับท่านผู้ชมนี่ตรงนี้ก็ มันจะต้องสัมพันธ์กันนะครับแท่นชาร์จเนี่ยจะต้องจ่ายไฟมานะครับไม่ต่ำกว่า 16.8 โวลต์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมดูนะผมจะทำการเสียบปลั๊กไฟเลย เสียบปลั๊กไฟนะครับนี่ตอนนี้เครื่องชาร์จแบตแท่นชาร์จนะครับทำงานแล้วนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้นะครับคือขั้วบวกตรงกลางคือขั้วลบท่านผู้ชมดูครับผมวัดแรงดันไฟฟ้าดูนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ตรงที่หน้าจอมอนิเตอร์ของมัลติมิเตอร์รุ่นนี้ครับแรงดันไฟฟ้าที่ชาร์จปล่อยชาร์จออกมาเนี่ย 17.6 โวลต์ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ นะครับ 17.6 โวลต์ ตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ แรงดันชาร์จเนี่ย จะต้องสูงกว่านะครับแรงดันของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับถึงจะชาร์จเข้านั่นเอง ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับผม ครับผมท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการแกะเช็คซ่อมนะครับสว่านแบตเตอรี่เครื่องนี้นะตรงนี้นะครับก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ มีสว่านแบตเตอรี่นะครับและมีปัญหาลักษณะอย่างนี้อยู่ก็สามารถทำตามขั้นตอนนี้แกะเช็คทำตามขั้นตอนนี้ได้ตรงจุดไหนที่ติดขัดหรือว่ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับยินดีตอบทุกคำถามนั่นเองวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับ ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ